สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะคุณครูบูบีเนาะวันนี้ก็จะมาสอนต่อในเรื่องของพื้นที่ผิวของพีระมิดนะคะก่อนอื่นเนาะคุณครูก็ขอทบทวนก่อนในการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดเมื่อวานนะคะซึ่งการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดเนี่ยผิวของพีระมิดเนาะมันจะมีสองส่วนนะคะก็คือส่วนที่เป็นฐาน ส่วนที่เป็นฐานด้านล่างนะคะแล้วก็ส่วนที่มันอยู่รอบๆซึ่งส่วนที่อยู่รอบๆเราเรียกว่าพื้นที่ผิวข้างดังนั้นหลักๆของพื้นที่ผิวเลยก็คือจะมีส่วนที่มันเป็นพื้นที่ฐานนะคะรวมกับพื้นที่ผิวข้างซึ่งเมื่อวานนะคะเราเรียนในเรื่องของการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดซึ่งฐานของเมื่อวานคือฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านทุกด้านของฐานเนี่ยยาวเท่ากันนะคะซึ่งเนื่องจากว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากันตรงนี้แล้วนะคะมันทำให้พื้นที่ผิวด้านข้างแต่ละข้างเนี่ยมีขนาดเท่ากันด้วยนะคะดังนั้นในการหาพื้นที่ผิวด้านข้างเนี่ยเราสามารถหาแค่ข้างเดียวก็พอนะคะเห็นไหมพื้นที่ผิวด้านข้างหาข้างเดียวแล้วก็มันมีทั้งหมดสี่ข้างเนาะเราก็คูณกับสี่ซึ่งขอทบทวนนะคะพื้นที่ผิวด้านข้างเมื่อวานก็คือมันเป็นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมซึ่งสูตรสามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะคะเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของฐานนะคะก็คือด้านล่างนี้แล้วก็ความสูงซึ่งความสูงที่ว่านี้นะคะมันคือความสูงเอียงของพีระมิดซึ่งอยู่ด้านข้างนี่พอเราหาพื้นที่ผิวข้างเรียบร้อยเราก็ไปหาพื้นที่ฐานซึ่งฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเกิดจากด้านคูณด้านคุณครูหาพื้นที่มาได้แค่นี้นะคะพอได้ทั้งพื้นที่ฐานแล้วก็พื้นที่ผิวข้างเนี่ยเราต้องการหาผิวทั้งหมดเราก็แค่เอาส่วนฐานมารวมกับส่วนข้างอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของเมื่อวานนะคะแต่วันนี้นะคะรูปร่างของพีระมิดจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยตรงที่ว่าวันนี้นะคะจะเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งสมบัติของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือความยาวของด้านกว้างกับด้านยาวเนี่ยมันจะมีขนาดไม่เท่ากันนะคะแต่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือจะมีสมบัติคือด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดเท่ากันดังนั้นด้านขวากับด้านซ้ายความยาวจะเท่ากันด้านหน้ากับด้านหลังความยาวก็จะเท่ากันด้วยนะคะในเมื่อความยาวมันเท่ากันแล้วทำให้พื้นที่ส่วนขวากับส่วนซ้ายก็มีค่าเท่ากันแล้วก็พื้นที่ส่วนหน้าแล้วก็ส่วนหลังก็มีค่าเท่ากันด้วยนะคะอ่ะเรามาดูส่วนประกอบเนาะโจทย์บอกว่าพีระมิดตรงพีระมิดตรงก็คือพีระมิดที่มันมีจุดยอดอยู่ตรงกับจุดกึ่งกลางนี้เลยนะคะพีระมิดตรงฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว ด้านละ สิบสอง แล้วก็ สามสิบ เซนติเมตร ใครเวลาวาดรูปนะจะเอา สามสิบ กับ สิบสอง ก็ได้นะคะ และมีความสูงถ้าเขาพูดถึงสูงเฉยๆ คือสูงตรงนะเด็กๆ จะมีพื้นที่ผิวเท่าไหร่ ก่อนอื่นต้องบอกนะคะว่าสูตรเมื่อวานที่เราเรียนเนาะ พอทอผิว พื้นที่ผิวประกอบไปด้วยพื้นที่ส่วนฐาน เอาไปรวมกับพื้นที่ส่วนด้านข้าง พื้นที่ฐานแน่นอน ฐานเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรคือกว้างนะคะ กว้าง คูณกับยาว ต่อไปพื้นที่ผิวข้าง เด็กๆคะ มันจะแตกต่างจากเมื่อวานเนาะที่เราหาแค่ด้านเดียวแล้วเราคูณสี่ เนื่องจากผิวข้าง มันจะมีความยาวฐานไม่เท่ากัน ดังนั้นข้างทั้งหมดจะไม่เท่ากัน แต่พื้นที่ข้างที่เท่ากันก็คือ พอทอ ซ้ายกับขวาเนี่ยจะมีขนาดเท่ากัน แล้วก็พื้นที่หน้ากับหลังจะมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นผิวข้างสามารถแยกออกมาเป็นพื้นที่ซ้ายขวากับพื้นที่หน้าหลัง พื้นที่หน้า กับหลัง นะคะ พื้นที่หน้ากับหลัง นี่ตอนนี้เรามาดูซิว่าพื้นที่ฐานหาได้อย่างไร พื้นที่ฐานฐานเกิดจากกว้างคูณยาวตอนนี้ทราบแล้วนะคะ เป็น สิบสอง คูณกับ สามสิบ ตรงนี้คือพื้นที่ส่วนฐาน ต่อไปพื้นที่ซ้ายกับขวาค่ะเด็กๆ ซ้ายกับขวาแสดงว่ามีสองด้าน เราหาด้านเดียวแล้วก็เอาไปคูณสองก็ได้ เอ๊ะ แล้วสองไปคูณกับอะไร ก็คือเหมือนสเต็ปเมื่อวานเลยค่ะ สองคูณกับพื้นที่ซ้ายขวา พื้นที่ซ้ายขวาเป็นสามเหลี่ยม สูตรสามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณความยาวของฐานซ้ายขวา ซ้ายขวาฐานเป็นสิบสองค่ะ คูณกับความสูงเอียง อ้าว แต่ตอนนี้ความสูงเอียงยังไม่ทราบนะคะ ตอนนี้คุณครูให้ความสูงเอียงของซ้ายขวาติดตัวแปร x แล้วกัน ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาความสูงเอียงตรงนี้ค่ะ โดยที่นะคะเราจะใช้ความยาวตรงนี้ครึ่งหนึ่งเป็น สิบห้า นะคะ เพราะเป็นครึ่งหนึ่งของ สามสิบ นะคะ แล้วก็ความสูงตรงที่โจทย์กำหนดให้มาเป็นเลขแปด เนาะ เดี๋ยวเราจะใช้สามเหลี่ยมรูปนี้ นี่ อ่า ตอนนี้ก็ติดไว้ก่อน อ่ะ ความสูงเป็น x แล้วกัน ติดตัวแปร x ไว้ ต่อไปพื้นที่หน้าหลังบ้าง หน้าหลังก็มีสองด้านเหมือนกันค่ะ ใช้สูตรสามเหลี่ยมสเต็ปเดิมเลย เศษหนึ่งส่วนสอง คูณความยาวของฐานด้านหน้าเป็น สามสิบ ค่ะ คูณกับสูง สูงคือ สูงเอียงนะเด็กๆ ไม่ใช่สูงตรงนะคะ แต่เราหาสูงเอียงเนื่องจากว่าด้านหน้ากับด้านข้างมีความยาวที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นสูงเอียงก็จะไม่เท่ากันนะเด็กๆ เราก็ต้องไปหาสูงเอียงของด้านหน้า สูงเอียงอยู่ตรงนี้ค่ะของด้านหน้านะคะ ก็ยังไม่ทราบติดตัวแปร y ไว้นะคะ แล้วก็ใช้ความยาวความลึกตรงนี้ เนื่องจากตอนแรกตรงนี้เป็น สิบสอง นะคะ ครึ่งหนึ่งก็เป็น หก นี่ตอนนี้เราก็จะติดความสูงไว้นะคะ ติดไว้ที่ตัวแปร y เรายังขาด x กับ y x กับ y ก็คือ สูงเอียง ใช่ไหมคะ สูงเอียงหา x ก่อนนะคะ สูงเอียงซ้ายขวา ส่วน y ก็คือ สูงเอียงหน้าหลัง มันจะต้องแยกหานะเด็กๆ สูงเอียงหน้ากับหลัง มาดูสูงเอียงซ้ายขวาก่อนค่ะ เนื่องจากว่าซ้ายขวาคือตรงนี้นะคะ มันเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ สามเหลี่ยมมุมฉาก คุณครูก็จะวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไป ความยาวด้านล่างตรงนี้เป็น สิบห้า คุณครูเขียน สิบห้า นะคะ ความสูงเป็น แปด อันนี้เป็น x ใช้พีทาโกรัสก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสอง ตอนนี้ c ของคุณครูเป็น x กำลังสอง a ของคุณครูครูให้เป็น แปด กำลังสองนะคะ แล้วก็บวกกับ สิบห้า กำลังสอง บวกกันก็จะได้ แปด แปด หกสิบสี่ สิบห้า สิบห้า เป็น สองร้อยยี่สิบห้า บวกกันได้ สองร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ เอ๊ะ อะไรยกกำลังสองได้ สองร้อยแปดสิบเก้า อ่ะ ลองหาดูสิ อะไรยกกำลังสองได้ สองร้อยแปดสิบเก้า คุ้นๆนะคะ เหมือนจะเป็น สิบเจ็ด คูณกับ สิบเจ็ด หรือเปล่า เนาะ สองร้อยแปดสิบเก้า เกิดจาก สิบเจ็ด คูณ สิบเจ็ด แสดงว่าอะไรยกกำลังสองได้ สองแปดเก้า ก็คือ สิบเจ็ด เราก็จะได้สูงเอียงซ้ายขวาเป็น สิบเจ็ด หลังจากนั้นก็ไปหาสูงเอียงอีกอันนึงก็คือสูงเอียงหน้าหลัง หน้าหลัง อ่ะมาดูหน้าหลังอยู่ตรงนี้ รูปสามเหลี่ยมที่เราจะหาสูงเอียงเนื่องจากสูงเอียงอยู่ตรงนี้ เราจะใช้สามเหลี่ยมรูปนี้ค่ะ สามเหลี่ยมรูปนี้ นี่ สูงเอียงหน้าหลังคุณครูวาดรูปคร่าวๆนะคะ อันนี้เป็นมุมฉากด้านล่างเป็นหก ความสูงเป็นแปด อันนี้เป็นตัวแปร y นะคะ ถ้าใครจำอัตราส่วนไม่ได้ความจริงมันใช้วิธีการลัดใช้จำอัตราส่วนได้เนาะ สาม สี่ ห้า อะไรพวกนี้ ห้า สิบสอง สิบสาม แบบนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ก็ใช้พีทาโกรัสเหมือนเดิมก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสอง c ของคุณครูเป็น y นะคะ ก็จะกลายไปเป็น y กำลังสองเท่ากับหกกำลังสองบวกกับแปดกำลังสอง y กำลังสองเท่ากับสามสิบหกนะคะ บวกกับหกสิบสี่ ซึ่งพอบวกกันเสร็จเนี่ยมันจะได้หนึ่งร้อย อะไรยกกำลังสองได้หนึ่งร้อยก็คือสิบ นั่นหมายความว่าเดี๋ยวสูงเอียงหน้าหลังต้องเป็นสิบ ได้ x เป็นสิบเจ็ด y เป็นสิบ คุณครูก็แทนค่าไปเลยกลายไปเป็น สิบสองคูณสามสิบ สิบสอง สาม สามสิบหก ได้สามร้อยหกสิบนะคะ บวกกับนะคะ เศษหนึ่งส่วนสอง อ่ะ สองคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานเป็นสิบสองเมื่อกี้เนาะ ความสูงเอียงของตัวด้านซ้ายขวาหรือว่าตัว x เนี่ยได้สิบเจ็ด แทนไป อันนี้ก็เหมือนเดิม สองคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับสามสิบ แล้วก็คูณความสูงเอียงที่หาได้เมื่อกี้เป็นสิบนะคะ อ่ะ คุณครูขอขยับตรงนี้ลงนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันไม่พอเนาะ อ่า ลำดับต่อไป คำนวณออกมาได้สามร้อยหกสิบ บวกกับตรงนี้ตัดทอนได้ค่ะ ชึบชึบ สิบสองคูณสิบเจ็ดได้เท่าไหร่ อ่ะ ลองคูณหน่อยสิ สิบสองคูณสิบเจ็ด คุณครูได้ออกมาเป็นสองร้อยสี่ค่ะ ตัวสุดท้ายไปตัดปึ๊บปึ๊บ สามสิบคูณสิบได้สามร้อย พอหมูหนูเอาไปบวกกันนะคะ เอาไปบวกกันก็จะได้ เท่าไหร่เอ่ย แปดร้อยหกสิบสี่ แปดร้อยหกสิบสี่ หน่วยของพื้นที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ตาราง ใช่ไหมคะ ข้อนี้เป็นตารางเซนติเมตร นะคะ มันจะตอบ แปดร้อยหกสิบสี่ ตารางเซนติเมตร ซึ่งข้อนี้จะแตกต่างจากข้อเมื่อวานนะคะ เนื่องจากเมื่อวานเป็นฐานสี่เหลี่ยมผืนสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความยาวด้านมันเท่ากันทุกด้าน แสดงว่าพื้นที่ผิวด้านข้างมันจะเท่ากัน แต่ผืนผ้าต้องแยกหาแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวหนูก็ไปทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่สิบ เอ้ย แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่ หน้าที่ สิบสอง กับหน้าที่ สิบสาม นะคะ หน้าที่ สิบสอง กับ สิบสาม อันนี้หาแค่พื้นที่ผิวข้างนะ หน้า สิบสาม อ่านโจทย์ดีๆนะคะ หาแค่พื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ห้าเหลี่ยมก็ยังไม่ต้องไปหานะคะ อ่ะ ส่วนประกอบไหนที่ให้มาเราก็ สามารถเอาใช้ในการหาสูงเอียงได้ เช่น อันนี้ให้ความยาวสันมา เอ๊ะ เราก็ใช้สันหาสูงเอียงได้ เพราะสูงเอียงอยู่ด้านข้างนี้เองค่ะเด็กๆ สูงเอียงอยู่ด้านข้างนี้เอง สเต็ปเดิมเลยนะคะ เราจะใช้พีทาโกรัสนะคะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัส เขียนรายละเอียดลงในรูปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลงมือทำเนาะ ข้อที่สอง อันนี้สเต็ปเดิมเลย เขาให้เขาบอกว่าพีระมิดอันนึงฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ จะต้องใช้พลาสติกในการหุ้มเท่าไหร่ ในการหุ้มก็คือหาพื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะ ก็ไม่แตกต่างจากที่ยกตัวอย่างเนาะ วันนี้ก็ลองไปฝึกทำนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่สิบสองกับสิบสามได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้หนูทางไลน์ห้องนะคะ ไลน์ห้องแล้วก็คุณครูก็ปริ้นเอกสารเตรียมเอกสารให้หนูเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันคาบหน้าค่ะ